เป็นร่มกัน UV ที่ทางร้านการันตีครับสามารถกัน UV ได้ 99% ครับทุกคน เป็นร่มเปิดปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยครับ เห็นไหมครับเป็นร่มที่เปิดปิดอัตโนมัติครับใช้งานได้ง่ายมากเลยนะครับทุกคน ที่สำคัญนะครับทางร้านเขาเคลือบสีกัน UV มาอย่างดีนะครับทุกคนรุ่นนี้กัน UV ได้ 50 บวกๆเลยนะครับยังไม่พอแค่นั้นนะครับก้านร่มครับ เขาเป็นก้านคู่แบบนี้คือมันแข็งแรงมากนะครับทุกคน เห็นไหมครับ ก้านร่มคือแข็งแรงมากครับส่วนตัวขาร่มครับ เป็นเหล็กที่หนามากเลยครับทุกคนเห็นไหมครับ ขาร่มคือหนามากนะครับทำด้วยเหล็กแข็งแรงมากๆเลย ตัวด้ามจับครับก็สวยมากครับสามารถง้างได้ตัวนี้คือทำให้เราพกพาหรือว่าเก็บได้ง่ายนะครับ แบบนี้เลยนะครับใครที่กำลังมองหาร่มเอาไว้ใช้งานนะครับรุ่นนี้ซื้อไปไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับราคาแค่200กว่าบาทครับทุกคนสามารถกัน UV กันฝนแล้วก็ต้านลมได้ไปอย่างดีนะครับรุ่นนี้คือแข็งแรงมากๆครับ เห็นไหมครับทุกคน เจอลมแรงๆนะครับไม่ต้องห่วงครับร่มนี้คือเอาอยู่ครับถ้าเป็นร่มตามท้องตลาดทั่วไปนะครับผมไม่การันตีนะแต่ร่มตัวนี้คือผมการันตีครับและจะไม่พอแค่นั้นนะครับร่มรุ่นเก่าเข้ารถนะครับทำให้น้ำเปียกรถหรือว่าเปียกตัวเรานะ ถ้าเป็นร่มรุ่นนี้ไม่ต้องห่วงเลยนะครับทุกคน เห็นไหมครับเวลาเราเก็บร่มครับร่มมันจะหงายขึ้นแบบนี้ครับทำให้เวลาที่เราเข้ารถนะครับ หมดปัญหาเรื่องน้ำเปียกรถอย่างแน่นอนนะครับซื้อร้านนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับตรงปกแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญนะครับคือมันคุ้มราคาทุกคนซื้อไปแล้วใช้ยาวๆครับใครที่กดไม่ทันรอบที่แล้วนะครับรีบเลยนะครับก่อนที่สินค้าจะหมดก่อนนะทุกคนนะพิกัดอยู่ที่ด้านล่างครับ ของมันต้องมีครับทุกคน